สวัสดีครับทุกคนครับ คุณเคยสังเกตไหมครับ เวลาที่เราเดินผ่านสวนสาธารณะ หรือตามทางเดินเท้าในกรุงเทพ เรามักจะเจอกับเพื่อนร่วมโลกตัวน้อยๆขาประจำอย่างนกพิราบ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่คาใจมนุษย์เรามานานมาก ทำไม ทำไมเวลาเดินมันต้องผงกหัวหรือโยกหัวตลอดเวลา มันกำลังฟังเพลงร็อกอยู่เหรอ หรือมันกำลังนับจังหวะก้าวเดิน หรือมันแค่กวนประสาทเรา วันนี้ครับ เราจะไม่ใช่แค่มาตอบคำถามสั้นๆ แต่เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงระบบการมองเห็นสุดอัจฉริยะ ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์มาให้นกพิราบ จนคุณอาจจะต้องมองพวกมันเปลี่ยนไปตลอดกาล ในหัวข้อ ความลับของการผงกหัว ก่อนจะไปถึงคำตอบที่แท้จริง เรามาดูทฤษฎีที่คนส่วนใหญ่เคยเข้าใจผิดกันก่อนครับ ในอดีต นักวิทยาศาสตร์และคนทั่วไป เคยเดากันไปต่างๆ นานาครับ หนึ่ง. ทฤษฎีการทรงตัว บางคนบอกว่าหัวที่หนักช่วยเหวี่ยงน้ำหนักตัวไปข้างหน้า เหมือนคนแกว่งแขน สอง. ทฤษฎีความลึก บางคนบอกว่ามันทำเพื่อกะระยะความลึกของภาพ แต่เชื่อไหมครับว่า ถ้ามันทำเพื่อการทรงตัวจริง ๆ ทำไมเวลามันวิ่ง มันถึงไม่ผงกหัว หรือเวลาที่มันเดินในที่มืดสนิท มันก็เลิกผงกหัวเช่นกัน นั่นแปลว่า แสงและการมองเห็น คือกุญแจสำคัญของเรื่องนี้ครับ เอาละครับ มาเข้าเรื่องวิทยาศาสตร์กันแบบง่ายๆ มนุษย์เรามีตาอยู่ด้านหน้าทำให้เราโฟกัสภาพได้ง่าย แต่เราขยับลูกตาไปมาได้ ลองกลอกตาดูสิครับ ซ้าย ขวา โดยที่หัวเราอยู่นิ่ง ๆ ได้ใช่ไหมครับ แต่นกพิราบทำแบบเราไม่ได้ครับ ตาของพวกมันอยู่ด้านข้าง เพื่อมองเห็นรอบทิศทางเพื่อระวังภัย แต่ข้อเสียคือ ตาพวกมันขยับไม่ได้ มันล็อกติดกับเบ้าตาเลยครับ ทีนี้ลองจินตนาการว่า คุณถือกล้องวิดีโอแล้วเดินแกว่งไปแกว่งมา ภาพที่ได้จะสั่นไหวดูไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับ นกพิราบก็เจอปัญหานี้เวลาเดินครับ ตัวมันเคลื่อนที่ ภาพก็เลยจะเบลอ ธรรมชาติเลยสร้างระบบการสั่นขึ้นมาให้มันก็คือ การผงกหัวนี่แหละครับ จริงๆ แล้วมันไม่ใช่การผงกขึ้นลงนะครับ แต่มันคือการดันไปข้างหน้าแล้วหยุดรอ ครับ กลไกนี้เรียกว่า optokinetic response แบ่งเป็น สอง จังหวะครับ หนึ่ง. จังหวะพุ่ง นกจะยื่นหัวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว สอง. จังหวะนี้คือคีย์สำคัญครับ จังหวะนี้หัวของนกจะหยุดนิ่ง สนิทเทียบกับโลกภายนอก ในขณะที่ตัวของมันเดินตามมาข้างหน้า เห็นเส้นกราฟิกนี้ไหมครับ ในเสี้ยววินาทีที่หัวมันหยุดนิ่ง นั่นคือช่วงเวลาที่สมองของนกทำการ capture ภาพสิ่งแวดล้อมที่คมชัดที่สุด เพื่อมองหาอาหารหรือศัตรู พอตัวไหลมาทันหัว มันก็เริ่มวงจรใหม่ ยื่นหัวไปข้างหน้า แล้วหยุด ยื่น แล้วหยุด นี่คือกิมบอลธรรมชาติที่มีชีวิตครับ คุณอาจจะถามว่า พี่รู้ได้ไง พี่มั่วเปล่า เรื่องนี้มีการพิสูจน์แล้วในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด โดยดรแบร์รี่ ฟรอสต์นักวิทยาศาสตร์ที่สงสัยเรื่องนี้สุดๆ เขาเลยจับนกพิราบมาทำสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงครับ นั่นคือเดินบนลู่วิ่ง การทดลองมี สอง แบบครับ ฟังดีๆนะครับ มันเจ๋งมาก แบบแรก ให้นกเดินบนลู่วิ่ง ในขณะที่สภาพแวดล้อม รอบๆ ผนังห้องอยู่นิ่งๆ ผลลัพธ์คือ นกผงกหัวปกติ เพราะตามันเห็นว่าตัวมันกำลังเคลื่อนที่ผ่านสิ่งของต่างๆ แบบที่ สอง ทีเด็ดครับ ให้นกเดินบนลู่วิ่ง แต่ปรับความเร็วให้ฉากและกล่องรอบๆ เคลื่อนที่ไปพร้อมกับตัวมัน เหมือนนกเดินอยู่ที่เดิม และโลกก็ไม่ได้ขยับหนีไปไหน ผลปรากฏว่า นกพิราบหยุดผงกหัวครับ มันเดินคอยืดยืดๆแข็งๆ เหมือนหุ่นยนต์เลย เพราะสมองมันประมวลผลว่า ภาพไม่ได้ขยับ ดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องโยกหัวเพื่อล็อกภาพ นี่คือหลักฐานยืนยันว่า การผงกหัวมีไว้เพื่อการมองเห็นล้วนๆ ไม่ใช่เพื่อการทรงตัวครับ ไม่ใช่แค่นกพิราบนะครับ เพื่อนๆของมันอย่างไก่หรือนกยารางก็ทำเหมือนกัน แต่สังเกตไหมครับว่า นกบางชนิดอย่างเป็ดหรือห่าน เวลาเดินมันมักจะส่ายก้นมากกว่าผงกหัว นั่นเพราะโครงสร้างตาและวิถีชีวิตที่ต่างกันครับ สรุปนะครับ สาเหตุที่นกพิราบเดินผงกหัวคือ หนึ่ง เพื่อทำให้ภาพนิ่ง มันหยุดหัวในอากาศเพื่อให้ตามองเห็นภาพชัดขณะเดิน สอง เพราะตาขยับไม่ได้ มันเลยต้องใช้คอทำหน้าที่แทนลูกตา ครั้งหน้าถ้าคุณเห็นนกพิราบเดินผงกหัว อย่าเพิ่งรำคาญมันนะครับ ให้มองว่าคุณกำลังเห็นสุดยอดเทคโนโลยีกันสั่นทางชีวภาพ ที่วิวัฒนาการมาหลายหมื่นปี ถ้าชอบคลิปความรู้เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คุณอยากรู้เรื่องพฤติกรรมสัตว์ตัวไหนอีก คอมเมนต์บอกผมด้านล่างได้เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ